ครับ เหมือนกับทุกตอน
มาแล้วตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้าย
เราก็จะ
สงสัยเราถ่ายทีเดียวแล้วก็ใช้ทุกตอนเลยดีกว่า
<laughs> เราก็จะเอาพวกบรรยากาศของหนังสือต่างๆมาให้เราท่านดูนะครับ
นี่คือ Buyer Guide นะครับ
ครับ
ซึ่งอัปเดตสำหรับของปีนี้นะสองห้าเอ่อสองศูนย์หนึ่งสี่กับสองศูนย์หนึ่งห้า
อ่า อ่า ครับ ครับ
นะครับเวอร์ไปถึงปีหน้าเลยนะครับเป็นเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหลายที่ท่านผู้ชม
ครับ อืมอืมอืม
มันเป็น directory นะครับมีครบหมดตั้งแต่ฐานรากขึ้นไปจนถึงหลังคา
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็น Builder News เป็นเกี่ยวกับเรื่องการก่อวงการก่อสร้าง
นะ ครับ
Builder News เนี่ยฮะก็จะมี
เป็นข่าวคราวในวงการก่อสร้าง
ครับ ก็มีเนี่ยนี่ผมเปิดมาปุ๊บเจอเลย ไม่อยากจะคุยนะครับ ผลงานผมเองเนี่ย
นั่นแน่ไหนดูหน่อยดิน้องจิ๊ด
โอ้โห
ตึกอะไรจะเนี่ย
ตึกตลาดหลักทรัพย์อันใหม่ที่รัชดานะฮะก็เป็นวงการก่อสร้าง
ยัง ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ
กำลังสร้างครับกำลังสร้างกำลังสร้างขึ้นมาในตอนนี้ขึ้นมา
โอเคโอเค
สี่ชั้นห้าชั้นแล้วนะครับอันนี้
โอ้โหกระจกเพียบเลย
นะครับ อ่าเราชอบเราชอบคน
ตกลงน้องน้องจี๊ดมีสัญญงสัญญาอะไรกับบริษัทกระจกหรือเปล่า
มีว่าเราคนหน้าตาดีเราชอบเราชอบส่องกระจก
อ๋อ
<laughs> นะครับครับ
ครับถ้าท่านผู้ชมอยากได้หนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งนะครับหรือไม่ก็หนังสือฮอตกอล์ฟเนี่ยนะครับ
ครับก็ ครับ
ท่านก็ ส่งคลิปวิดีโอส่งภาพถ่าย
ฮะอะไรที่ท่านไปเห็นไป
ที่ท่านเห็นว่ามันแปลกหูแปลกตาความคิดสร้างสรรค์
ฮะดีไม่ดีชอบไม่ชอบท่านบอกมาได้เลยนะฮะส่งมาให้เรา
คำติคำชมรายการนะครับ
ครับผม
ส่งมาที่ Whywhy ว่ะนะครับ
at gmail
แอท จีเมล ดอท คอม
ครับแล้วเราจะได้คุยกัน
ครับวันนี้ผมลาท่านผู้ชมผมสองคนนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
อ่าฮะ สวัสดีครับ